สำหรับตู้กาชาโทชิโร่ rerun ในครั้งนี้นะครับ เอาจริงๆความน่าสนใจในณปัจจุบันเนี่ยตกลงไปเยอะเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยภาพรวมตัวละครในตู้มันตก meta กันหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องพูดถึงตัวละครหลังๆนะแค่ 4 คนข้างหน้าเนี่ยผมมองว่าการใช้งานยังไม่ได้ work มากอะไรณปัจจุบันนะครับ คือมันพอใช้ได้นะโทชิโร่ม่วงซุยฟงเนี่ยผมมอง 2 คนนี้เป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่ายังคงพอทดแทนได้อยู่ระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิด ID ของเพื่อนๆเนี่ยขาดสายโจมตีปกติที่เป็น meta ใหม่นะครับผมมองว่าต่อให้มีพวกนี้ไปก็ยังยากที่จะผ่าน เพราะว่าณปัจจุบันการตีกิลเนี่ยเขาเพิ่มเลือดมาเยอะมากระดับสูงสุด Nightmare นะ มันเพิ่มเลือดมาเยอะมากโทชิโร่ข้อดี killer 2เผ่าก็จริงแต่ ถ้าคุณจะให้เขาแบก damage คนเดียวไม่ไหวครับ คุณต้องมีตัวละครยุคใหม่ที่เป็นสายโจมตีปกติ มาช่วยทำ damage ใส่บอสด้วยโทชิโร่เอามาช่วยแปะแข็งซุยฟงเอามาช่วยแตะแปะช็อตช่วยเคลียร์ monster อะไรพวกนี้ work อยู่แต่ว่าคุณจะมีปัญหาในการเคลียร์บอสนะครับถ้าคุณอยากเปิด ผมมองว่าคุณต้องมีตัวละครรับรองอย่างเช่น พวกตัวละครสายโจมตีปกติยุคใหม่ที่แบบเอาไปช่วยการันตีผ่านได้ระดับหนึ่งนะครับไม่งั้นคุณเปิดผมมองว่ามันจะฟรีมาเปิดไปมันไม่ได้ช่วยอะไรให้คุณผ่านได้ขนาดนั้นในณปัจจุบันนะครับ